ร้านนี้เป็นร้าน Spicy Cat ล่าเมียวนะคะ เป็นร้านอาหารจีนหูหนานนะคะ จากเสฉวนเลย แล้วก็มีเมนูหลักๆเนี่ยเป็นหม่าล่า คือเขามีผลกระทบจากโควิดเนี่ยคือยอดหายไปเลยในห้าง 50% เลย
ลองไปฟังเจ้าของร้านเขาเล่าให้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอมนะครับจากร้านล่าเมียวนะครับผมก็ ล่าเมียวคือร้านอาหารจีนสไตล์คูหนานเสฉวนนะครับที่เกิดจากความรักนะครับก็คือผมก็คือเป็นหนุ่มไทยนะครับแต่งงานกับสาวจีนนะครับแล้วก็ได้คิดค้นแบรนด์ล่าเมียวขึ้นมานะครับก็โดยมีอาหารหลักครับก็คืออาหารที่เป็นมาล่าแบบตักเองครับด้านหลังนี้นะครับก็คือว่าจะเป็นอาหารที่ให้ลูกค้านะครับเข้ามาร้านตักเครื่องครับไม่ว่าจะเป็นผักลูกชิ้นเส้นต่างๆนะครับแล้วก็ mix and match ครับออกมาแล้วเรียกว่าจะเป็นซุปหม่าล่านะครับหรือผัดแห้งหม่าล่านะครับก็ตอนนี้มีทั้งหมด 3 สาขานะครับเซ็นทรัลเวิลด์เซ็นทรัลพระราม 9 แล้วก็เอสพลานาดรัชดานะครับผมสำหรับผลกระทบของร้านล่าเมียวนะครับก็โดนโดยตรงทั้ง 3 สาขานะครับก็ทำให้ลูกค้านะครับ มาที่ร้านนะครับน้อยลงเกินหายไปเกินครึ่งนะครับผมก็ทำให้ร้านเนี่ยครับจะมีการปรับตัวในการออกแพ็กเกจต่างๆครับทำโปรโมชั่นครับว่าจะเป็น Grab Food นะครับ Line Man หรือ Deliver ตรงกับทางร้านนะครับก็ทางร้านเนี่ยก็มี support ในเรื่องของทางการแพทย์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรามีทำอาหารครับให้กับทางแพทย์และก็บุคลากรครับที่มาในจุดฉีดวัคซีนนะครับของเซ็นทรัลเวิลด์นะครับมีสนับสนุนอาหารมื้อกลางวันนะครับผม
โอ้โหนี่
โอ้ยอันนี้ชื่นชมนะเนี่ย
ชื่นชมคือขนาดเขาเจอโควิดแล้วก็ลูกค้าหายไปต้องปรับตัวแต่ว่าในขณะเดียวกันก็ยังทำอาหารนะคะไปช่วยบุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะคะ
ครับผมแล้วมีโปรโมชั่นลดพิเศษอะไรอีกสารพัดเลยนะฮะ
ใช
น่าทานมากแต่จริงๆถ้าสถานการณ์ปกติอ่ะจุดเด่นของเขาอย่างหนึ่งคือเป็นหม่าล่าตักเองตักเสร็จปุ๊บเอาให้เชฟทำให้ขยับมาที่อีกร้านหนึ่งอย่าคิดว่าอาหารอินเดียนหรือว่าอาหารอินเดียระดับโลกนี่คือระดับมิชลินสตาร์จะสั่งไปลันลาที่บ้านไม่ได้อินดัสครับเคยมาที่รายการเราแล้วครั้งหนึ่งและครั้งนั้นแบบอร่อยแบบประทับจิตประทับใจมากผมเองเคยไปที่ร้านนี้แล้วก็เคยขับผ่านอยู่จนถึงเดี๋ยวนี้บ่อยๆร้านหรูเลิศอลังการมากแต่ณตอนนี้ด้วยความหรูเลิศอลังการของเขาแต่เป็นราคาที่จับต้องได้นะ
่ รายการแล้ว
เขาก็เลยประสบปัญหาหนักมากเพราะว่าเขาต้องดูแลทั้งเชฟทั้งแบบการส่งการเสิร์ฟของเขานี่คือ5ดาวอ่ะเขาได้รับผลกระทบขนาดไหนและเขาปรับตัวยังไงให้เจ้าของร้านอินดัสเล่าให้เราฟังครับ
ช่วงล็อกดาวน์ของปีนี้ร้านเราโดนผลกระทบแน่นอนนะครับ เนื่องจากว่าเราไม่สามารถรับ ลูกค้ามาทานในร้านได้นะครับก็เราปรับตัวโดยที่ ให้บริการ Delivery นะครับ ทุกวัน 7 วันเลยนะครับขายผ่าน Food Panda Grab Line Man แล้วก็ผ่าน เว็บไซต์ของเราเอง หลังจากที่รัฐบาลเปิดให้เรา กลับมาให้บริการ Dine In อีกรอบ เราก็เห็นยอดขายเริ่มโตนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าเราไม่สามารถรับลูกค้าเต็มที่ได้นะครับตอนนี้เรามีในทั้งร้านเรามีที่นั่งประมาณ100กว่าที่นะครับแต่ตอนนี้เรารับได้ประมาณ20กว่า นะครับก็มีผลกระทบกับยอดขายแน่นอนนะครับแต่ว่าอยากจะเรียนเชิญทุกคนให้กลับมาทานที่ร้านได้เลยนะครับตอนนี้เราเปิดให้บริการทุกวัน7วัน
ครับ
ตอนนี้ก็
กลับมาทานที่ร้านได้ทานที่ร้านได้
กลับมาทานที่ร้านได้ด้วยนะคะแล้วก็สั่งทางแอปพลิเคชันก็ได้ด้วย
มาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับอันหนึ่งก็คือบล็อกโคลีหมักเครื่องเทศย่างอันนี้ครับพี่
ตัวนี้ เป็นบรอกโคลีแล้วก็เอาไปหมักเครื่องเทศ
แล้วเอาไปย่าง
แล้วก็เอามาย่างไฟอันนี้ราคา
อันนี้ 370 บาทพี่
ไม่แพงด้วย
แล้วเป็นบล็อกโคลีอย่างดีจากโครงการหลวงเลยนะพี่
นะคะ
ครับอีกอันนึงครับอันนี้เป็น mix grill รวมมิตรทันดูนะฮะ 1,290 บาทถามว่ามีอะไรบ้างมีไก่นุ่มนะครับหมักโยเกิร์ตย่างปลากระพงย่างกุ้งกุลาย่างและมีเคบับเนื้อแพะเสียบไม้ด้วยอันนี้เคบับ
เคแบบ
คือครบเลยทั้งหมดนะฮะอร่อยแล้วก็จัดมาให้เป็นเซตแบบนี้นะครับอีกอันนึงครับตัวนี้ ตักเลย
อันนี้เป็น butter chicken นะคะเป็นแกงไก่ราคา390 บาทนะคะเป็นไก่ลมควันเคี่ยวในน้ำเกลลี่มะเขือเทศนะคะแล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะแล้วก็ราดด้วยเนยแล้วก็ครีมด้วย
เกรวี่เขาอร่อยมากเลย
อร่อยไหม
อร่อยมากเนียนนุ่ม ละมุน
ร้านนี้เป็นร้านแบบว่าอาหารไทยนะคะชื่อร้านหนึ่งอิ่มนะคะเป็นร้านอาหารไทยที่เป็นสูตรแล้วก็เป็นประสบการณ์จากเจ้าของร้านนี้เขาทำเองเลยนะตัวเนี้ย
ใช่อยู่แถวอโศกนะฮะแถวนั้นออฟฟิศก็เยอะแต่ตอนนี้
ใช่
work from home ก็เยอะนะครับเขาบอกว่าช่วงที่ผ่านมานี้ยอดขายต่ำลงไปกว่า 50% เลยแต่ว่าต้นทุนยังคงสูงเหมือนเดิมตอนนี้เขาต้องปรับตัวจัดโปรโมชั่นการออนไลน์สารพัดให้เขาเล่าให้ฟังครับ
โอ้
สวัสดีครับ ผมหนึ่งเจ้าของร้านอาหารหนึ่งนะครับโควิดนะครับก็ผลกระทบเยอะมากครับ ยิ่งโดยเฉพาะร้านหนึ่งอิ่มเนี่ยจะอยู่ในโซนออฟฟิศนะครับ ตอนนี้ work from home กันหมดเลย ไม่มีลูกค้ามานั่งในร้าน ก่อนหน้านี้ก็นั่งในร้านไม่ได้ด้วย ก็สิ่งที่เราทำได้นะครับ ก็คือว่าเราก็เปิดช่องทาง Delivery ทุกช่องทางเลยครับ จะเป็น ทางไลน์ของร้านเองก็ดีนะครับ สั่งตรงมาโปรโมชั่นพิเศษจริงๆ หรือ Line Man Food Panda Gojek Grab เราก็มีนะครับ พูดง่ายๆว่าช่องทางไหนได้เอาหมดครับ เพราะว่าโอ้โหยอดขายเราก็ทบหนักครับ หายไปกว่า 50%เลย ก็สู้ๆครับทุกคน ก็อยากสั่งอาหาร add มาที่ไลน์ของร้านนะครับ @1อิ่มนะครับ หรือจะโทรมาสั่งก็ได้นะครับที่เบอร์ 0925265695 ขอบคุณครับ
นะขณะเขาเป็นผู้ที่กำลังประสบภัยอยู่พูดแบบนี้นะเขายังเป็นคนบอกว่าให้กำลังใจทุกคนนะเช่นเดียวกันเราให้กำลังใจกันและกันได้นะครับด้วยการสั่งอาหารถ้าหากว่าเราต้องทานกันอยู่แล้วลองดูใครยังไม่เคยทานก็ถือโอกาสนี้นะครับในการลองมาดูว่ามีเมนูอะไรบ้างที่เขาแนะนำมา
ก็จะเป็นขนมจีนแกงปูใบชะพูนี่น่าจะชุดนี้เลย
นี่เซตนี้แหละ
ชุดเซตนี้เลย
มาเป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วเขาจัดแบบผักมาให้ดูผักแบบสะอาดสวยงามนะครับครบเซตเลยมาในกล่องแบบนี้
เขาบอกว่า
ขนมจีนแบบนี้มา
เครื่องแกงก็ทำเองนะคะแล้วก็ปูนี่สดๆมาจากใต้เลย
ใช่แล้วนะครับ
เอาไว้สีให้เผ็ด